สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง ว่านมงคลครับ เป็นไม้มงคลประจำ บ้านเรือนครับ นิยมปลูกไว้เป็น ว่านคุ้มครอง ป้องกันภัยครับ ว่านนกคุ้มครับ ว่านนกคุ้มครับกำลังออก ใบสวยงามครับ ว่านนกคุ้มเป็นพืชสกุลปอปลาครับเป็นเป็นพืชสกุลเปาะ เป็นไม้มงคล ช่วยปกป้องคุ้มครองภัย ภายในบ้านเรือน สำหรับคนปลูก ในความเชื่อครับ ว่านนกคุ้มถ้าปลูกไว้ในบริเวณบ้าน จะช่วยให้ คุณป้องกันภัยอันตรายผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน ป้องกันภัยต่างๆโดยเฉพาะ ป้องกัน ภัยไฟไหม้อัคคีภัยนะครับ ว่านนกคุ้มครับ เป็นว่านที่มีใบสวยสะดุดตา ใบมีลายสวย นะครับใบของเขาสวยงามครับ ใบลายสวยงามนะครับสะดุดตาครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับเป็นไม้ มงคลคุ้มครองภัยต่างๆ เขามีลักษณะเหมือนปีกนกคุ้มนะครับเลยเรียกว่านนกคุ้มครับเขามีหลายสายพันธุ์ครับ ว่านนกคุ้มอีกอีกชนิดหนึ่งจะพื้นใบสีเขียวนะครับ พื้นนี่ใบสีเขียวครับ บางชนิดจะมีพื้นใบสีแดงนะครับ อันนี้คือพื้นใบสีเขียวครับ ว่านนกคุ้มเป็นไม้ประดับและเป็นว่านมงคล ที่มีลักษณะสวยงามครับ เป็นว่านคุ้มครองภัยอันตรายภายใน ผู้คนภายในบ้านครับป้องกัน ภัยไฟไหม้อัคคีภัยเป็น เป็น เป็นว่านคุ้มครองภัย ภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในบ้านครับเป็นว่านคุ้มครองทุกคนภายในบ้านนะครับ ความสวยงามของเขาครับว่านนกคุ้มครับ สองต้นนี้คือสายพันธุ์มาจากเมืองลาวนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าสายพันธุ์ไทยกับลาวแตกต่างกันจังไดครับ นี่คือมาจากเมืองลาวนะครับ ลายใบของเขาสวยงามครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ภายในบ้านครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ
เอา นี่ก็ เรดาร์ครับ เห็นไหมครับ ที่นาฉันอีก